วอหนึ่งเรียกวอสองตอนนี้เราพบกับปีศาจเยติยักษ์เฝ้าอยู่หน้าประตู มีไอเย็นออกจากปากมันด้วยเรียกได้ว่าอันตรายมากๆคาดว่ามันมีพลังใหม่แฝงเข้ามาอันตรายมากๆเลยเอาล่ะพร้อมลุย เอาเลยฮะคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งกับเกม Totally Accurate Battle Simulator กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเริ่มพูดชื่อเกมไม่ถูกแล้วยิ่งหลาย part ยิ่งพูดไม่ถูกเอาเป็นว่านะฮะใน part นี้เนี่ยเรียกได้ว่าจาก part ที่แล้วฮะคุณผู้ชมฮะเราเนี่ยได้ทำการโชว์ความสามารถใหม่ของเรา unit หน้าเก่าไปแล้วก็มีคนได้แจ้งเข้ามาว่าพี่ครับมันยังไม่ครบนะมันยังเหลืออีก 2-3 ตัวด้วยกันที่มีการอัปเดตเพิ่มเข้ามาซึ่งผมนั้นเนี่ยได้กลับไปอ่านตำรานะฮะบอกว่าเฮ้ยผู้พัฒนาก็เขียนมาไหมเนี่ย เปิดมานะฮะ 3-4 หน้าสรุปว่าหาไม่เจอคุณผู้ชมฮะแต่เนื่องจากคุณผู้ชมนั้นเนี่ยค้นพบมันเดี๋ยววันนี้ฮะเราจะพากันไปดูว่าตัวที่ผมเนี่ยพลาดไปหรือว่าผู้พัฒนาเขาไม่ได้เขียนมาเนี่ยมันคือตัวอะไรกันบ้างพร้อมกันหรือยังฮะพร้อมแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเอาละลุยกันเลยและ unit ตัวแรกที่เราได้พลาดไปนั้นเขาอยู่ในเผ่าของ Dynasty และมันมีชื่อว่า Monkey King นั่นเองตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่านะฮะเขาบอกว่าเพิ่มความสามารถให้แก่เจ้า Monkey King ไม่ว่าจะเป็นความเร็วการกระโดดการแยกร่างอะไรพวกนี้นะมีเพิ่มมาเล็กน้อยถึงปานกลางและมีบางอย่างที่เพิ่มเข้ามาที่เขาไม่ได้แจ้งผมเข้ามานะฮะแต่คุณผู้ชมนั้นเนี่ยมองเห็นนั่นก็คือเนื่องจากการตามล่าหาพระไตรปิฎกมาอย่างยาวนานปราบปีศาจมานับไม่ถ้วนทำให้ข้านั้นมีอาวุธวิเศษที่เรียกว่ากระบองซุนหงอคงคุณผู้ชมฮะเป็นไงเท่ไหมหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักความสามารถของมันดีกระบองของมันนั้นสามารถยืดหดได้ดั่งใจนึกถ้าใครเคยดูไซอิ๋วนะฮะคุณผู้ชมฮะจะรู้จักกันดีเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเจ้ากระบองของเจ้าหงอคงเนี่ยหรือว่ามังกี้คิงของเรานั้นเนี่ยมันเนี่ยจะสามารถยืดหดได้ดังใจนึกหรือเปล่าครับเดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมนะเอาละวาง unit เข้าไปแล้วก็ลุยกันเลย เอาละกระโดดตกหลุมไหมเนี่ยมากระโดดข้ามหลุมมีการแยกร่างเหมือนปกติฮะคุณผู้ชมฮะกระโดดฟาดฟันเหมือนเดิมเอ๊ะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและเป็นยังไงฟาดเข้าไปยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมตัวไหนตัวจริงวะเนี่ยคุณผู้ชมฮะน่าอยู่เฮ้ย ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหมคุณผู้ชมฮะยาวขนาดนี้ โอ้โหยาวขนาดนี้แล้วจะฟาดไงวะเนี่ยฟาดติดนู่นติดนี่เอาหดกลับมาแล้วคุณผู้ชมฮะแล้วก็ตกน้ำเอาตกน้ำเอาจนจะไปไหนกระโดดกลับขึ้นมากระโดดกลับขึ้นมากระโดดขึ้นมาฟาดฟันฟาดฟันขยายกระบองเร็วขยายจนไหลไปดูแล้ว อ้าว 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 อะไรกันวะเนี่ยก็เรียกได้ว่านะฮะเราได้เห็นความสามารถไปคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยน map กันสักหน่อยดีกว่านะฮะรู้สึกว่า map นี้เนี่ยมันอาจจะแคบไปนิดนึงกับการโชว์ความสามารถของพวกเขาอะนะเอาละคราวนี้เนี่ยเรียกได้ว่ากว้างสมหนังใจกันเลยทีเดียวนะฮะจะว่าไปเมื่อกี้เนี่ยผมลืมปิด unit อมตะนะฮะมันก็เลยไม่ตายกันสักทีนะฮะเอาละเจ้าหงอคงได้เวลาโชว์ความสามารถกันอีกครั้งแล้วเจ้ามังกี้คิงไป มาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะกระโดดเข้าใส่ฟาดฟันปิวขึ้นไปบนฟ้าหนึ่งตัวและขยายพรองของเขานะฮะฟาดไปเรียกได้ว่าโดนหลายตัวมากๆและแทงกระซวกขึ้นไปนะฮะลอยขึ้นฟ้าไปกระโดดลงมาแยกร่างนะทำให้มึนงงนะฮะแล้วก็หายไปไหนแล้ววะ อ๋อโดนกระทืบตายนะฮะคุณผู้ชมฮะก็เรียกได้ว่าอาจจะเยอะเกินไปนะฮะสำหรับเขานั่นเองฮะก็นั่นแหละคุณผู้ชมฮะก็เห็นความสามารถของเขาไปแล้วใช่ไหมก็คือพลองของเขาเนี่ยสามารถยืดหดได้นั่นเองนะฮะที่เหลือเนี่ยทุกอย่างก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมฉะนั้นฮะเดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปกันเลยตัวถัดไปเนี่ยเรียกได้ว่านะฮะมีคนแจ้งเข้ามามากมายนะฮะมันคือ unit ที่อยู่ใน Secret Unit นั่นเองนะฮะและมันนั้นคือเทพที่มีชื่อว่าอาร์ทิมิสนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มความสามารถอะไรให้แก่เจ้าอาร์ทิมิสของเรากันบ้างเอาละท่านอาร์ทิมิสถึงเวลาโชว์ความสามารถของท่านแล้วพร้อมนะยิงได้ไปเอาล่ะยิงแล้วฮะคุณผู้ชมฮะเอายังเดินอยู่เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีใบไม้ด้วยเหรอ ปกติมีใบไม้ไหมคุณผู้ชมฮะ หรือว่านี่คือพลังแห่งพงไพรหรือว่าสายลมวะ แรงเอาเรื่องฮะเกาะก็เอาไม่อยู่และนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โห เรียกได้ว่าเป็นการรวมพลังแห่งสายลมเข้าสู่ปลายลูกศรของเขาและทำการรวบรวมพลังเพื่อทำการไม่รวบรวมสักทีว่าจะตายแล้วเนี่ยรวบรวมพลังสายลมเข้าสู่ปลายแต่ยิงปิ้วหายหมดคุณผู้ชมฮะ อีกสักทีไหมอีกสักทีไหมโดนรุมแบบนี้โดนรุมแบบนี้จะชาร์จพลังได้หรือไม่ถอยมายิงขึ้นฟ้าไปแล้วยิงไปไหนไม่รู้และตอนนี้โดนรุมชาร์จพลังยิงหูปลิวหายเกลี้ยงนะคุณผู้ชมฮะ เรียกได้ว่าเป็นพลังที่โกงเอาเรื่องมากๆเลยว่างั้นไหม ผมคิดว่านะฮะเป็นนักธนูอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าใช้พลังแห่งพฤกษาพงไพร แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้พ่ายแพ้ไปนะฮะด้วยความสามารถของเจ้าพลโลกของเรานั่นเองฮะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะก็ได้เห็นความสามารถของเขาไปแล้วนะฮะเรียกได้ว่าน่าจะเป็นพลังของสายลมใช่ไหมคุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมผมเนี่ยลองเอา เชียร์ลีดเดอร์เนี่ยมาใส่เชียร์สักหน่อยดีไหมเพราะว่าปกติเนี่ยเราเนี่ยเอาเชียร์ลีดเดอร์มาเชียร์บ่อยอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าสมมุติเรายิ่งเชียร์เยอะเนี่ยเขาเนี่ยจะยิ่งชาร์จพลังเนี่ยเร็วขึ้นหรือเปล่านะฮะเอาล่ะพร้อมนะฮุเร่ฮุเร่ฮุเร่ฮ่าฮ่าเดี๋ยวอะไรเนี่ยเฮ้ยมีชุดด้วยเหรอปกติไม่มีใช่ไหมเอาล่ะช่างหัวมันคุณผู้ชมฮะลุยฮุเร่ฮุเร่ฮุเร่ฮ่ายิงรัวแบบนี้ยิงรัวแบบนี้ ไม่เห็นชาร์จเลยคุณผู้ชมฮะ ยิงอย่างเดียวไม่สนใจอะไรเลยแฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เขาอาจจะคิดว่าอุ๊ยชาร์จแล้วยิงไปแล้วฮะคุณผู้ชมฮะผมว่านะการที่เราเนี่ยมีเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยไม่ส่งผลต่อการใช้ skill นะครับผมคิดว่าน่าเป็นเช่นนั้นนะฮะดูจากการยิงเขาเนี่ยยิงรัวเอามากๆนะฮะแต่ก็ชาร์จพลัง ปิ้วหายนะฮะเรียกว่าใช้ไปแค่2ครั้งเท่านั้นเองนะเนี่ย ถือว่าเป็น skill ที่ดีไหมคุณผู้ชมคิดว่า skill นี้เนี่ยโอเคไหมฮะผมคิดว่ามันก็โอเคนะถ้าสมมุติเราเนี่ยพบเจอกับศัตรูที่เยอะแยะมากมายพระเจ้าจะยิงพวกเดียวกันทำไมแล้วเนี่ย ถ้าเราเจอเนี่ยศัตรูอยู่ด้านหน้าเราเยอะมากๆเนี่ยผมคิดว่า skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่ดีมากๆแต่จะว่าไปเนี่ย มันชื่อ skill อะไรวะเราจะได้เอาไปใส่ใน unit ที่เราจะสร้างนะฮะ ก็ไม่รู้อยู่ดีใช่ หมดยังเนี่ย อ๋อเหลืออีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยตายเกลี้ยง เอาล่ะก็ได้เห็นความสามารถไปแล้วนะฮะทำให้เราได้รู้ว่านะฮะเชียร์ลีดเดอร์ก็ไม่ส่งผลต่ออาร์เทมิสเช่นเดียวกันนะฮะและตัวสุดท้าย unit ยักษ์ใหญ่ประจำเกมนี้ของเรานั่นก็คือ ไอไจแอนนั่นเองนะฮะหรือว่าเยตินั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเนี่ยได้เพิ่มความสามารถอะไรเข้ามาบ้างฮะหลังจากการหลับไหลเป็นเวลานานข้าได้จำศีลอยู่หลังประตูบานนั้นใช่ประตูอันยิ่งใหญ่อลังการที่ได้ขังยักษ์ยังข้าไว้มันถึงเวลาแล้วที่ข้านั้นจะต้องออกมาอาละวาดอีกครั้งเอาล่ะโชว์พลังให้โลกได้รับรู้ไป เอาละฮะมาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ กองทัพโลกของเราจะได้รับกับ skill อะไร ลมหายใจแห่งน้ำแข็ง โอ้โหคุณผู้ชมฮะ โอ้ตายแบบแข็งตายอ่ะ โอ้ยแล้วต่อยซ้ำไปด้วยนะฮะโอ้โหพวกนี้คือ ตายในขณะที่เป็นน้ำแข็งไปเลยนะพ่นต่อโอ้โหคุณผู้ชมฮะ เรียกได้ว่าโคตรแข็งแกร่งและโกงเอามากๆใครมันจะไปต่อต้านได้วะเนี่ย ลมหายใจแห่งน้ำแข็งอย่างนั้นเหรอผมเนี่ยชักอยากจะรู้แล้วสิว่ามันเนี่ยจะสามารถฟอร์สอะไรได้บ้างคุณผู้ชมอยากรู้ไหมฮะถ้าอยากรู้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทดลองให้ดูกันเลยจากการทดลองเมื่อกี้เนี่ยเรียกได้ว่านะพลโล่ของเราเนี่ยกันไม่ได้อย่างแน่นอนนะฮะแข็งตายกันเป็นเบือเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าช้างแมมมอสเนี่ยจะแข็งตายหรือไม่ฮะไป มาแล้วเจ้าช้างแมมมอสรับลมหายใจของข้าไปซะ แมมมอสไม่แข็งว่ะคุณผู้ชมฮะ นี่ไงต่อยซ้ำต่อยซ้ายต่อยขวา พุ่งชนใส่ซ้ำแล้วยังไงต่อยซ้ายอีกทีหนึ่งต่อยขวาอีกหมัดหนึ่งแมมมอสปิวนะฮะ คือแมมมอสเนี่ยไม่แข็งตายนะฮะเนื่องจากเลือดของเขาเนี่ยอาจจะเยอะเกินไปอะไรแบบนี้นะฮะก็เลยโดน damage จากน้ำแข็งไม่ถึงตายนั่นเองเอาละถ้าแมมมอสไม่แข็งตายแล้วล่ะก็เรามาดูกันที่เฮ่ดีกว่านะฮะเจ้าเฮ่ของเรานะฮะที่มันสามารถปัดป้องกระสุนได้เนี่ยมันจะสามารถปัดป้องน้ำแข็งได้หรือเปล่าถ้าให้เดานะไม่ได้อย่างแน่นอนคุณผู้ชมฮะ โอ้โห ตายคากองฟางที่ผมเอากองฟางมาเนี่ยจริงผมก็มีความคิดว่าเฮ้ยการที่เราห่มกองฟางอยู่เนี่ยมันอาจจะอุ่นก็ได้นะอะไรแบบนี้นะฮะซึ่ง ไม่ได้ฮะเอาล่ะเรามาดู unit ขวัญใจมหาชนของเรากันบ้างดีกว่าครับสำหรับ The King ของเรานะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า King ของเรานั้นจะแข็งหรือไม่แข็งพ่นใส่ไปเลยปึ๊ คิงบอก แค่หนาวๆเข้ามาฟันทุบมันซะเลยนี่ไม่รู้สึกเหรอคิงบอก ฟันคืนนี่ไงต่อยซ้ำไปอีกหมัดนึงยังไงต่อยไปอีกคิงปิวว่อนหายไปเลยนะฮะพร้อมกับพ่นไอน้ำแข็งมาต่อทีหลังแต่คิงตายไปแล้วนั่นเองฮะจากการสังเกตเนี่ยก็จะเห็นได้ว่านะฮะไอ้น้ำแข็งของเราเนี่ยน่าจะฟอร์สได้เฉพาะ unit ที่เลือดน้อยๆเว้ยผมคิดว่าน่าเป็นเช่นนั้นแหละเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าฮะว่าเขาเนี่ยจะสามารถฟอร์สเทพซูดกับมิโนทอร์ได้หรือเปล่าฮะมา พุ่งเข้ามาแล้วพ่นใส่ไปก่อนเลยฮะพ่นโล่ด้านหน้านะฮะเรียกว่าแข็งตายกันเป็นเบือเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ยังเหลืออยู่เพราะว่าน่าจะพุ่งเข้ามาใส่ก่อนที่จะโดนน้ำแข็งและต่อไปเทพซูดฮะมาดูกันฮะ ทุบอุ้ย มีคนแข็งแต่ไม่ยอมตายแล้วพ่นใส่เทพซุดเข้าไปเต็มๆฮะเทพซุดบอกหนาวโอ้โหตัวฟ้าเลยเทพซุดบอกสั่นสั่นเหรอสั่นต่อยซ้ำไม่โดนหลบได้ไงหลบได้ไงอีกสักทีไหมอีกสักหมัดหนึ่งอีกสักหมัดหนึ่ง เปี้ยงเขาให้เทพซุดบอกอ่ะหายไปไหนวะเนี่ยโอ้โหกลิ้งมันนี่เลยนะฮะเรียกได้ว่าเทพซุดเนี่ยก็ติดน้ำแข็งนะแต่ไม่ถึงตายฮะมีอะไรน่าลองอีกบ้างครับ longship นะฮะหรือว่าเรือยาวของเราแล้วก็ลุงหมีของเราที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่เรียกได้ว่าเขาเป็น unit ไวกิ้งเนี่ยชนเผ่าน้ำแข็งนะฮะมาดูกันว่าเขานั้นเนี่ยจะแข็งตายหรือเปล่าครับเดี๋ยวใส่ไปเยอะๆเลยจะได้แบบรู้ทีเดียวไปเลยนะฮะว่ามีอะไรแข็งตายกันบ้างครับไป มาสิ พ่นไปแล้ว บอกเลยว่าอยู่ในโซนน้ำแข็งก็แข็งตายเหมือนกันโอ้ยลุงหมีแบบเข้าโหมดจำศีลเลยคุณผู้ชมฮะขยับตัวไม่ได้คล้ายกับโดนล่ามโซ่ พ่นซ้ำไปอีกทีนึงเอาให้ตายคาที่ โอ้ตัวนี้ ตัวขาวไปแล้วนะฮะแต่ยังสู้อยู่มีการเรียกไอโอ้ไออารีนาขึ้นมานะฮะแต่ไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะเยติบอกไม่รู้สึกอุ้ยจะ What เยติโดนอะไรทำไมเยติตัวดำและตอนนี้ครับแข็งตายเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับลุงหมีนะฮะโดนพ่นซ้ำไปอีกรอบหนึ่งพร้อมกับต่อยน่าจะไปอีกหมัดหนึ่งนะฮะเรียกได้ว่าขาแข็งกันเลยทีเดียวดูดิขาชี้ฟ้าเลยอะแต่ที่ผมสงสัยเนี่ยคืออะไรรู้ไหมทำไมเยติของเราเนี่ยเมื่อโดนพี่ลุงหมีของเราตีเนี่ยตัวดำเออว่ะงงเหมือนกันเว้ยน่าจะเป็นบั๊กของเกมฮะเอาละต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูมังกรไฟปะทะกับน้ำแข็งดีกว่าคุณผู้ชมฮะว่าลมหายใจของใครนั้นเนี่ยจะแข็งแกร่งยิ่งกว่ากันไปพ่นไฟใส่ก่อนพ่นน้ำแข็งสวนคืนและเรียบร้อยฮะโอ้โห แข็งตายมังกรไฟนี่ทำอะไรไม่ได้ฮะแต่ผมบอกเลยว่ายอมไม่ได้คุณผู้ชมฮะราคามันต่างกันเกินไปหน่อยเราเนี่ยเพิ่มไปให้มัน 6,000 เท่ากันมาดูกันสิว่ามังกรไฟ6ตัวเนี่ยกับเยติ1ตัวเนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะฮะการปะทะกันระหว่างน้ำแข็งกับไฟได้เริ่มต้นขึ้นแล้วพ่นไฟใส่มาพ่นน้ำแข็งคืนไป เรียบร้อยหายไปทั้งหมด5นะฮะยังเหลืออีก1อุ้ย มีผู้รอดชีวิต อุ้ยไฟนี่พ่นไม่หยุดเลยไฟพ่นไม่หยุดเลยเอารอยขึ้นฟ้ามีการพ่นน้ำแข็งสวนเข้าไปเรียบร้อยฮะแข็งตายฮะคุณผู้ชมฮะก็เรียกได้ว่าไฟนั้นไม่สามารถต้านทานน้ำแข็งได้มีตัวอะไรน่าสู้อีกบ้างเฮ้ย รถถังดาวินชีคุณผู้ชมฮะ มาดูสิ คนขับจะแข็งไหมโอ้ยยิงรับเต็มฮะเยติบอกรับเต็มและพ่นน้ำแข็งใส่เข้าไป รถถังกระจุยเลยคุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าลมหายใจแห่งน้ำแข็งเนี่ยแข็งแกร่งมากๆฮะมีอะไรให้เราทดลองอีกบ้างฮะสปูกี้เนี่ยน่าจะข้ามไปได้เลยนะฮะส่วนไวเวสก็ข้ามไป legacy ดีกว่าฮะ legacy งั้นเหรอรถถังปะทะเยติเรียกได้ว่าราคาเท่ากันสูสีกันเป็นอย่างมากมาดูนะฮะคุณผู้ชมฮะ วอหนึ่งเรียกวอสองตอนนี้เราพบกับปีศาจเยติยักษ์เฝ้าอยู่หน้าประตูมีไอเย็นออกจากปากมันด้วยเรียกได้ว่าอันตรายมากๆคาดว่ามันมีพลังใหม่แฝงเข้ามาอันตรายมากๆเลยเอาล่ะพร้อมลุย เอาละพุ่งเข้ายิงเข้าไปหนึ่งดอกครับโดนสวนมาด้วยเยติปล่อยพลังลมหายใจแห่งน้ำแข็งและตอนนี้วิ่งลอดหว่างขาไปยังไม่ตายฮะแต่พลทหารด้านบนตายเกลี้ยงหมดแล้วตัวแข็งตายเลยคุณผู้ชมฮะดูดิขาชี้ฟ้าหมดเลยนะฮะและรถถังยังไม่ระเบิดโดนทุบเข้าไประเบิดบึ้มนะฮะพร้อมกับพ่นลมหายใจแห่งน้ำแข็งซ้ำเข้าไปนะฮะ เรียกได้ว่านะฮะรถถังของท่านนายกเนี่ยก็ไม่สามารถต่อกรกับเยติยักษ์ได้ฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเบิกงบประมาณแผ่นดินนะฮะมาซื้อเพิ่มอีกสักหน่อยฮะเฮ้ยแล้วจะว่าไปคุณผู้ชมฮะเจ้า Dark Prison เนี่ย มันจะสามารถกันเนี่ยลมหายใจแห่งน้ำแข็งได้หรือเปล่าฮะ เฮ้ยโอ้โหน่าสนใจมากๆครับสำหรับสิ่งนี้นะฮะเราอาจจะต้องเพิ่มเจ้าเยติเข้าไปหลายๆตัวหน่อยนะฮะเพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะได้ให้เยติของเรานั้นเข้าไปพ่นได้ถึงตัวเขาเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาอาจจะตายก่อนก็ได้เดี๋ยวเรามาดูกันฮะพร้อมนะเฮ้ลมหายใจแห่งเยติยังงั้นเหรอมันจะทะลุทะลวงพลังแห่งความมืดของข้าได้มาดูกันไปเอาแล้วครับคุณผู้ชมฮะเอาเจ้า โอ้เยติโดนไปก่อนเลยฮะคุณผู้ชมฮะปิวโอ้โหโดนจับทุ่มจับเหวี่ยงกระแทกกันไปกระแทกกันมาเรียบร้อยร่วงฮะ อ้าว เยติมีตั้งหลายตัวไม่ได้ทำอะไรเลยงั้นเลยนี่ไม่เป็นไรเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปคุณผู้ชมฮะเพิ่มเข้าไปอีกมาเฮ้ยหรือว่าแบบนี้มันอาจจะไม่ work เดี๋ยวเราเนี่ยลองวาดเป็นวงกลมดีกว่าฮะผมว่านะเว้ยวงแบบนี้เนี่ยมันจะต้องมีโดรนสักตัวแหละว่างั้นไหมคุณผู้ชมฮะเอาละเตรียมตัวรับลมหายใจแห่งน้ำแข็งได้ไป พ้นแล้ว มองที่มองเข้าไปมองเข้าไปมองมองไม่เห็นมองไม่เห็นเห็นแต่ลมหายใจหาตัวไม่เจอคุณผู้ชมฮะผมว่านะเว้ยมันน่าจะทะลุพลังแห่งความมืดเข้าไปเว้ย นี่ไงระเบิดบึ้มไปเลยนะฮะไหนมาดูสิมาดูสิ มีไอ้น้ำแข็งติดไปเนี่ยมองไม่เห็นเว้ย ไปไหนแล้ววะ ยังอยู่เฮ้ย โอ้โหโอ้พ่นจากการสังเกตเนี่ยเรียกได้ว่านะฮะเหมือนว่าจะพ่นทะลุได้นะฮะพลังแห่งความมืดเนี่ยไม่สามารถต้านทานลมหายใจได้แต่ เหมือนว่า เลือดจะลดไปกระติดเดียวเองอะคุณผู้ชมดูเซ่ โอ้โหแล้วชาติไหนจะตายวะเนี่ยเรียกได้ว่านะฮะเขานี่แข็งแกร่งจริงๆนะฮะสำหรับเจ้า unit ตัวนี้เดี๋ยวผมเนี่ยต้องสร้างตัวละครมาเนี่ยเพื่อจัดการเชือดมาสักหน่อยแล้วโอ้โหดูดิเยตินี่ตายเกลื่อนกราดเลยฮะมีอะไรที่เราควรเอาออกมาตั้งรับบ้างเนี่ยคุณผู้ชมฮะผมเชื่อว่านะฮะไม่มีอะไรที่สามารถกันลมหายใจน้ำแข็งได้นะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่การโจมตีแบบ projectile นะฮะหรือว่าเป็นการโจมตีแบบมีลูกกระสุนนั่นเองผมคิดว่ามันคือแบบการพ่นแบบพ่นกลิ่นปากหรือว่าตดอะไรประมาณนี้เลยคุณผู้ชมฮะมันไม่สามารถกันได้เว้ยจริงไหมแต่จะว่าไปฮะสิ่งที่ผมอยากรู้สุดท้ายนะฮะนั่นก็คือระหว่างเยติกับอาร์ทิมิสเนี่ยใครจะแข็งแกร่งกว่ากันซึ่งเยติเนี่ย Ice Giant ของเรานะฮะราคาเป็นต่ออยู่ที่500นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันฮะพร้อมนะศึกการตัดสินผู้แข็งแกร่งที่สุดใน Secret Unit ไปเอาละฮะการโจมตีระยะไกลของเขาเข้ามาก่อนนะฮะสำหรับอาร์เทมิสจริงๆเนี่ยผมมองว่าเขาเป็นพลังลมมากกว่านะคุณผู้ชมฮะเห็นไหมใบไม้นี่คือลมและรวบรวมพลังยิงสายลมปลิดชีพ อ้าวเฮ้ย แข็งตาย ภายในช็อตเดียวคุณผู้ชมฮะ แล้วเมื่อกี้เหมือนโดนพลังธนูชาร์จยิงเข้าไปนี่เรียกได้ว่าคลื่นทะลุตัวไปเลยแบบบอกเลยว่าข้านั้นมีน้ำหนักที่มากมายมหาศาลพลังลมเนี่ยไม่สามารถทำอะไรข้าได้หรอกเฟ้ยน่าจะเป็นประมาณนี้เลยเว้ยคุณผู้ชมฮะเอาล่ะก็เรียกได้ว่านะฮะตอนนี้เนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมสำหรับความสามารถใหม่ของ unit ทั้ง3ตัวนะที่เราได้ค้นพบกันมานะฮะซึ่งที่เหลือเนี่ยเราเนี่ยน่าจะได้เห็นกันใน part ก่อนๆหน้านี้แล้วและถ้าใครนะเนี่ยได้พบเจอความสามารถใหม่ของตัวไหนแล้วก็สามารถแจ้งกันเข้ามาได้นะฮะถ้าเจอจริงๆแล้วก็เดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะรีบทำมาให้คุณผู้ชมได้ดูอย่างรวดเร็วนั่นเองและสำหรับในวันนี้นะฮะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะจ๊ะ บายจ้า